นี่คือบ้านโพริเวอร์ไซด์ร้านอยู่ตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณ สิบห้า นาที ทำเลอยู่ติดริมน้ำแบบนี้เลยครับ สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำบางปะกงได้แบบพาโนรามาเลย ที่นี่เขาไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารนะ เขาจะมีทั้งฟาร์มแกะ เราสามารถพาเด็กๆมาป้อนนมน้องแกะได้นะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่นั่งจิบกาแฟ มีบ่อตกปลากระพงยักษ์ด้วยครับ ตกเสร็จจะชั่งน้ำหนักเอากลับบ้านหรือว่าจะให้เขาเอาไปทำอาหารก็ได้นะครับเขาพาไปตกให้ดูเลยครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับ นี่ตัวใหญ่มากเป็นปลากระพงยักษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละไปทำเมนูวันนี้ครับ ชั่งแล้วก็ได้น้ำหนักประมาณ ห้ากิโลพอดีเป๊ะเลยครับ เมนูแรกเป็นลวกจิ้มนะครับทำง่ายๆเลยน้ำเดือดๆในกระทะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงเนื้อปลาไปลวกนะครับ ปลาสดๆแบบนี้เนื้อปลามันจะหวานด้วยนะครับ จานนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้รสชาติเนื้อปลาที่หวานแน่นเต็มคำ เมนูต่อมาเป็นผัดฉ่าปลากระพงยักษ์เครื่องแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ผัดจนทุกอย่างมันเข้มงวดเข้าเนื้อปลา แล้วก็หอมกระชายใบมะกรูดโหระพา จานนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท เมนูต่อมาเป็นต้มยำปลากระพงน้ำใส สองร้อยห้าสิบ นะครับ เนื้อปลาเขาจะไปลวกก่อน จากนั้นก็นำมาต้ม รสชาติจะกลมกล่อมหอมเครื่องต้มยำสามารถซดได้เรื่อยๆ แล้วเนื้อปลาคือดีมากครับ เมนูต่อมาอันนี้ทางร้านภูมิใจนำเสนอมากครับ และยกให้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาที่อร่อยที่สุด ถ้าจะทำให้อร่อยอันดับแรกเลยคือต้องใช้ปลาเป็นนะครับ น้ำหนักประมาณ แปดขีดถึง หนึ่ง โล เวลาเอาไปทอดแล้วเนี่ยเนื้อมันจะกรอบนอกฉ่ำข้างใน ไม่ต้องปรุงไม่ต้องเติมแป้งอะไรใด ๆ เลย ทอดออกมาแล้วมันก็จะได้ทรงนี้นะครับ เสิร์ฟกับยำมะม่วง เนื้อปลาดีมากกรอบนอกนุ่มในคำนี้ไม่เกินจริง เคลือบซอสน้ำปลาเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมน้ำปลา จานนี้ สามร้อยแปดสิบ บาทครับ วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ